This to Kung Fu
No more games.
เออ ได้แค่นี้แหละ เฮ้ย แต่เลือดทีก็ทีนะ
No more games.
This to Kung Fu วันนี้เราจะมารีวิว JUN Battle ground แป๊บนึงนะ ขอชิดล็อกก่อนไม่ถนัด โอเค ชิดล็อกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นอนิเมะจะเออไม่ใช่ JUN Battle ground มันอ่านอย่างนี้เลยเปล่าผมก็ ซึ่ง Legend Battle ground ผมยังไม่ได้ซื้อ เอานู่น บัฟเฟต
Finished already.
Yeah มันคือบัฟเฟตอีก Legend Battle ground ก็มีคน บัฟเฟตอีก เอ้ยไม่ใช่ ซึ่งอันนี้ไม่มาน่ามาจาก บอสหรือเปล่า โห สักอย่าง เรามาดู skill หนึ่งกันเลย หนึ่งรอ โอเค ตอนนี้ cooldown ก็เสร็จแล้ว ดู skill ที่หนึ่ง อะไรวะ นี่ ต่อไป skill สอง skill สอง skill สองก็เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มี นี่ skill สาม อ้าว ส่วนถ้าเคาน์เตอร์ แล้วกูจะเคาน์เตอร์ไปทำไมก่อนในเมื่อไม่มีคนต่อย นี่ร่าง ulti
Come.
ของ ล็อกเลย อืมกระโหลกแตกไป skill ที่สองเอา skill หนึ่งเป็นเคาน์เตอร์ ดูอีกทีนะฮะ ต้องดูอีกทีนะ มันอาจจะเร็วเกินไปเพราะโทรศัพท์เป็นเหี้ย ตึงกะโหลกแตก No more games มาเลยไอ้ดัมมี่ เอ้ย มันเท่นะเนี่ยขอใหม่ได้ไหม เอ้ย ขอใหม่ใช่ไหม เนี่ยมันเท่เดียว No more games ว้าว เอ้ยแอนิเมชันทำยังไงบอกเฟลิกใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ลองมาเล่นก็ได้ โคตรหนุก
Finished already?
จะเล่นเซิร์ฟธรรมดาก็ได้ ตายมั้ง โอเคตายแล้ว คลิปน่าจะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวถ้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวค่อยลง แล้วก็เคาน์เตอร์ ulti ด้วยนะ แค่นี้แหละ บ๊ายบายนะครับผม Skibidi Skibidi บ๊ายบายนะครับผม